หญิงสาวในชุดไทยร่วมสมัย ยืนอยู่กลางป่าหมอกยามค่ำคืน หญิงสาวนั้นเดินหลงทางในป่า เจอเรือนไทยไม้เล็กๆ ส่องแสงเทียนริบหรี่ ดวงตาเธอจ้องไปยังเรือนไทยไม้เล็กๆ ที่ส่องแสงเทียนสีทองริบหรี่จากภายใน ราวกับแสงนั้นกำลังเรียกเธอเข้าไปสู่มิติที่ซ่อนเร้น หมอกหนาโอบล้อมต้นไม้โบราณ ที่รากพันกันแน่นหนา เงาชาวบ้านหน้าซีด พลันปรากฏอยู่ในฉากหลังอย่างเงียบงัน หมู่บ้านไทยโบราณ ที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาในยามค่ำคืน บางคนจ้องมองตรงมาที่หญิงสาว ด้วยสายตาเศร้าสร้อย ราวกับมีเรื่องราวที่ไม่ได้เล่า ที่เรือนไทยไม้เล็กๆ ส่องแสงเทียนสีทองริบหรี่จากภายใน มีควันธูปลอยฟุ้ง และเสียงสวดแผ่วเบาในอากาศ